พระเจ้าและลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิด,ดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาดนบันดาลให้ใจของข้าพเจ้าจงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธรรมโมสังโฆพุทโธธรรมโมสังโฆพุทโธธรรมโมสังโฆพุทธโธพุทธโธพุทโธนี่ก็ให้นึกไว้ในใจนั่งขัดสมาธิขาเบื้องขวาทับขาเบื้องซ้ายมือเบื้องขวาหงายทับมือเบื้องซ้าย วางไว้บนตักหลับตานึกพุโทโธในใจพวกเราทั้งหลายมาอยู่ในสถานที่นี้หลายร้อยชีวิตในชีวิตที่พวกเราพากันมีอยู่ก็คือการต่อสู้ หมายความว่าชีวิตแปลว่าการต่อสู้การต่อสู้นั้นก็ต้องมีแพ้มีชนะชีวิตของเราจะได้รับใช้ชนะหรือไม่อยู่ที่พวกเราจะแก้ไขตัวของเราเองถ้าเราแก้ไขตัวของเราไม่ได้ ชีวิตของเราก็ได้รับการพ่ายแพ้พ่ายแพ้ถ้าเราแก้ไขชีวิตของเราได้เราก็ได้รับชัยชนะเพราะฉะนั้นการที่เราท่านทั้งหลายได้เข้ามาอยู่ในเวไนยสัตว์คืออยู่ในกรอบของพระพุทธศาสนานั่น คือการเดินทางในทางที่ถูกต้องเป็นชีวิตที่จะได้รับความสำเร็จชีวิตของเวนยสัตว์ที่คำว่าเวนยสัตว์นั้นก็พระอยู่ในหนทางที่ดีแล้วเรียกว่าเป็นสาวกสาวิกาของพระพุทธเจ้า ทางที่เราจะเดินไปนั้นก็คือพระนิพพานซึ่งพระนิพพานนั้นอยู่ข้างหน้ารอเราอยู่แล้วการเดินทางไปจะถึงช้าถึงเร็วเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะพากันปรับปรุงตัวของเราบางคนชอบเร็ว บางคนก็ชอบช้าแต่ถึงอย่างไรก็ตามชีวิตของเราในชีวิตนี้เป็นชีวิตที่เราได้รับชัยชนะแต่อย่างไรก็ตามเราอจะพึ่งไปดีใจไว้ก่อนเพราะว่าเราคิดว่าเราชนะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็เริ่มจะแพ้แล้วเพราะเหตุใดเพราะเหตุว่ามารทั้งหลายที่เข้ามารุมล้อมเราอยู่นั้นมีมากมีมากจนกระทั่งเรานั้นจะต้านทานไหวหรือไม่ไหวบางครั้งบางคราวนั้นมันก็พาพวกมาอย่างมะหรือมา ที่จะเข้ามาทำลายบางครั้งมันก็เข้ามาเร็กแต่ว่ากินลึกบางครั้งมันก็เข้ามาอย่างสวยงามทำให้เราหลงไหลสิ่งต่างๆเหล่านี้เรียกว่าพวกขวางกัน้นการกระทำความดี การที่มีสิ่งมาขวางกัน้นก,การกระทําความดีนั้นมันเป็นของธรรมดาทั่วไปแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธ,ธเจ้าพระองค์ก็โดนพวกมันมาแล้วตอนที่พระองค์จะสเสด็จออกจากราชบัลลังก์มาถึงในระหว่างทางแห่งหนึ่ง มารมันก็เข้ามายืนขวางทางทันทีบอกว่าดูก่อนสิทธถะอย่าได้ออกไปเลยไปบวชอีกเจ็ดวันเท่านั้นท่านก็จะได้เป็นเจ้าจัก,กระพัดแล้วแต่ว่าพระสิทธะก็ไม่ได้หลงกลมานพระองค์ก็บอกว่าเองจงหลีกไปแล้วพระองค์ก็เสด็จออกบวช แล้วได้สำเร็จสมพระไทยปรารถนาเช่นเดียวกันกับพวกเราที่กำลังต่อสู้ในขณะนี้เราก็กำลังที่จะไล่พวกนี้ให้ออกไปจากเรามันจะมีสักเท่าไหร่เท่าไหร่เราไล่มันออกไปเพื่อที่จะให้ตัวของเรานี้เดินทางไปอย่างสะดวกและสบาย แต่ถึงอย่างไรก็ตามเราท่านทั้งหลายต้องมีความอดทนต้องมีความภาคเพียรต้องมีความบากบันเพราะการกระทำเหล่านี้เปรียบเหมือนกันกับปิ้งคาขึ้นภูเขามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องออกแรงเต็มที่มิฉะนั้นขึ้นไม่ได้ ซึ่งกลงกันข้ามกับการปิ้งครกลงจากภูเขาไม่ต้องออกแรงปล่อยก็ลงพวกมานต่างๆเหล่านั้นมันเปรียบเหมือนปิ้งคกลงภูเขาที่เราพากันใช้ความอดทนเปรียบเหมือนกับกลิ้งคกขึ้นภูเขาเพราะฉะนั้นการมาทำความดีจึงต้องมีการเสียสละ เรียกว่าเราต้องเสียสละในตัวของเราอย่างมหันอัน,นั้นมันจะนอนสบายก็ไม่นอนนั่งซะมันจะกินสบายก็ไม่กินอดมันซะมันอยากเล่นเราก็เอาตัวของเราหลีกเลี่ยงจากการเล่นเหล่านั้นซะมันอยากคิดอพยาบาทอาคตาจองเวนอยากคิดความโลภความโกรธความหลงเราก็ นึกขจัดมันออกไปหรือเรียกว่าเราขจัดออกไปจากจิตไม่ให้มันหลงเหลืออยู่นี่แหละเราจึงจะได้มาคือหมายความว่าเราได้บัทอรกำลังมันไปเมื่อเราบันทอรกำลังพวกมารเหล่านี้หนักเข้าหนักเข้านี่ตัวของเรานี่จะกลับกลายเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งคุณะคะ่าหาประมาณไม่ได้ ยิ่งขจัดออกไปได้มากเท่าไรตัวของเรานี้จะกลับกลายเป็นผู้ทรงคุณค่าเหลือล่อนพ้นประมาณท่านพระอาจารย์ต่างๆที่ท่านได้ปฏิบัติตัวของท่านท่านปฏิบัติลบล้างพวกมารต่างๆไปแล้วเรียกว่าขาจัดไปขจัดไปในที่สุด ตัวของท่านก็กลับกลายเป็นองค์ที่มีค่าขึ้นยิ่งท่านขาจัดได้มากเท่าไรตัวของท่านก็กลับกลายเป็นองค์ที่มีคุณค่ามากขึ้นเพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าการที่บุคคลได้ขจัดหรือเสียสละได้ขจัดสิ่งที่ไม่ดีพวกความโลคความโปรธความหลงกองกิเลสอาสาวะต่างๆออกไปนั่น ย่อมจะปรากฏแก่สายตาของบุคคลโดยที่ไม่ต้องใช้สายตาทิพย์เพียงตาธรรมดาเท่านี้ก็รู้แล้วว่าผู้นั้นได้ทรงคุณค่าเพียงใดในการที่เขาได้ขจัดสริง่ยที่เรียกว่าอาสวะกองกิเลสออกไปถึงแม้ว่ายังขจัดไม่หมดขจัดออกไปหน่อยหนึ่งขจัดออกไปมากขึ้น แค่จัดออกไปมากขึ้นตัวของเขานั่นแหละกับกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่ามีคุณค่ามหาศาลเมื่อพระอาจารย์ต่างๆที่ท่านได้ปฏิบัติเช่นนั้นก็ปรากฏว่ามนุษย์ทั้งหลายก็ได้พากันมองเห็นคือมองเห็นแต่คุณค่าของท่านต่างกันก็หลั่งไหลไปกราบไปไหว้ ต่างก็พากันหลังไหลไปเคารพนอบนอบต่างก็พากันไปหลังไหลขอรถพระสธรรมสารพัดเหล่านี้ก็แสดงให้เห็นว่าเมื่อขจัดสิ่งที่ไม่ดีคุณค่าเกิดขึ้นตาธรรมดาธรรมดาก็รู้ก็เข้าใจเพราะฉะนั้นตัวของเราเองนั้นก็เช่นเดียวกับพระอาจารย์โดยทั่วๆไป ท่านทั้งหลายไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ใดท่านก็สามารถที่จะสร้างคุณค่าให้แก่ตัวของท่านเองได้ทุกทุกท่านทุกคนชั่วแต่ว่าเราจะทําหรือไม่เราตั้งใจจะทําเราก็ทําถ้าหากว่าตัวนี้กลับไกลตัวของเรานี้กลับไกลมาเป็นคุณค่านั้นจะมีความสุขจะมีความ สบายมีความอิ่มเอิบหรือจะมีความซาบซึ้งหรือจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าความสุขหาประมาณไม่ได้ที่ว่ามีความสุขหาประมาณไม่ได้นั่นก็เพราะเหตุผลของการที่ได้แค่จัดอาสวะกิเลสนั่นเองก็กลับกลายมาเป็นบุคคลผู้ที่มีความสุขซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ทุกคนอย่างพวกเราทั้งหลายปรารถนากันทั้งสิ้นที่เราพากันปรารถนานั้นเราก็ปรารถนาความสุขความสำเร็จเราจรึงได้แต่เกียกติกายพากันกระทำด้วยวิธีการต่างๆด้วยยุทธวิธีของตนแต่ละบุคคลเพื่อที่จะ,จะแสวงหาความสุขเอามาให้แก่ตัวของตนให้มากที่สุด แต่ว่าที่พากันพยายามที่จะใช้ความพยายามยุทธวิธีของตนแต่ละบุคคลน,นั้นเพื่อที่จะต่อสู้แทนที่จะได้รับความสุขสมกับความปรารถนาแต่ก็ไม่ได้รับเพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าเดินทางผิดะแล้วคือแทนที่จะกำจัดอาสวะกิเลส แต่ว่าไปเพิ่มพูนมันขึ้นความโลภยังน้อยไปเพิ่มความโลภมันขึ้นความโกรธมันน้อยไปเพิ่มความโกรธมันขึ้นความหลงมันน้อยไปเพิ่มความหลงมันขึ้นเมื่อเมื่อเป็นเช่นนี้แทนที่จะได้รับความสุขเลยกลับกลายเป็นความทุกข์ที่เพิ่มขึ้นทั้งทั้งที่ตนของตนก็ใช้ความตะเกียกตะกายต่อสู้ทุกวิถีทาง เพื่อความสำเร็จแก่ตนแต่ว่าการต่อสู้เช่นนั้นเป็นการต่อสู้เพื่อสะสมอาสะวะกิเลสเพื่อความโลภความโกรธความหลงเพื่อความอาฆาตพยาบาทจองเวรสารพัดท,ที่จะพยายามกระทำขึ้นด้วยหวังความด้วยหวังความที่ตนจะได้สำเร็จที่ตนต้องการและปรารถนา เมื่อหันมาถึงการที่พวกเราเป็นเวนยสัตว์ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพุทธบริษัตรนี้เป็นเวนยสัตว์เมื่อเราหันกลับมาใช้วิธีการขององ์คสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการเสียสละจะสละอะไรสละความโลภสละความโกรธสละความหลง เสียสละเพื่อตนและบุคคลผู้อื่นตั้งจิตมีเมตตาฉเฉลี่ยความสุขของตนเพื่อแบ่งปันบุคคลผู้อื่นอย่างนี้และสิ่งเหล่านี้ที่เราจะทำลงไปคราวนี้แหละก็จะต้องประสบพบเห็นบุคคลทั้งหลายก็จะพากันมองเห็นด้วยตาเปล่าว่าคนนี้เขามีเมตตามหาศาล คนนี้เขามีกรุณามหาศาลคนนี้เขามีเสียสละมหาศาลคนนี้เขาได้เป็นผู้ที่มีจิตใจเอื้ออารีโอกบอ้อมมีจิตใจที่มีความระมุนระม่อมมีจิตใจที่เอื้อเฟื่อเผื่อแผ่ไม่ต้องใช้ตาในใช้เพียงตานอกมองดูคนนั้นก็เรียกว่าวิเศษแล้วย่อมเป็น ผู้ที่ทรงไว้แล้วซึ่งคุณธรรมเขาจะเป็นใครก็ได้ผู้นั้นย่อมจะต้องได้รับการยกย่องนับถือจากผู้คนโดยทั่วไปก็เพราะเหตุแห่งความดีเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเมื่อพวกเรามีจุดประสงค์และเราทำให้ถูกจุดประสงค์ได้เรานั่นแหละที่จะได้รับชัยชนะแห่งชีวิต อย่างไรก็ตามผู้ที่จะดำเนินไปได้ถูกต้องจริงๆจิตของเราต้องได้รับการควบคุมจิตของเราต้องได้รับการฝึกฝนถ้าหากว่าเราสามารถจะฝึกฝนสามารถที่จะควบคุมจิตใจของเราเอาไว้ได้เรานั่นแหละที่จะ เดินหนไปสู่หนทางที่ประสบผลสำเร็จในการเป็นเวเนยสัตว์การที่เราจะควบคุมจิตใจของเราได้นั้นมีอยู่ทางเดียวเท่านั้นพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้เลยว่าเอโกอายังพิฆเวมกโกดูก่อพริกสูตทั้งหลายหนทางมีทางเดียวเท่านั้นไม่มีทางอื่นอีกทางเดียวเท่านั้นคืออะไร ก็คืออริยมรรคอริยมรรคที่จะเกิดขึ้นมาได้นั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไรก็จะต้องเกิดขึ้นมาจากสัมมาคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิเรียกว่าอันดับท้ายแปลว่า การที่จะสามารถควบคุมจิตใจของเราได้นั้นก็จําเป็นที่จะต้องอาศัยองค์มรรคอันดับท้ายก็คือสัมมาสม,มาธิสัมมาสม,มาธิได้แก่การฝึกจิตของเราการฝึกจิตนั้นก็มีวิธีการที่จะฝึกหลายๆอย่างแต่ถึงอย่างไรก็ตามไม่ว่าการจะฝึกจิตด้วยวิธีไหน รวมผลที่สุดแล้วจุดประสงค์ที่แท้จริงของการที่ฝึกจิตนั่นก็คือการทําจิตให้เป็นหนึ่งทำอย่างไรความเป็นหนึ่งที่จะเกิดขึ้นมาได้นั่นแหละเป็นการที่ทำสมาธิเขาเรียก,กว่าเป็นสัมมาสมาธิความเป็นหนึ่งที่จะเกิดได้เกิดได้จากการบริกรรมเรากํำหนดจิตบริกรรมพุทโธเป็นต้น ในที่สุดจิตก็เป็นหนึ่งเมื่อจิตเป็นหนึ่งได้แล้วหลายครั้งหลายคราวเข้าจิตนี้ก็จะเกิดพลังงานหรือเรียกว่าพลังจิตพลังจิตที่ก่อตัวขึ้นจากในน้อยลงไปหาความเป็นหามากขึ้นมากขึ้นนั่นแหละจะกลับกลายเป็นการสร้างสมาธิขึ้นเป็นอัตโนมัติคือเรียกว่าอัญญมันยังอาศัยสึ่งกันละกัน เหมือนกันกันกบมเมล็ดผลไม้อาศัยแผ่นดินแผ่นดินอาศัยมเมล็ดผลไม้อัญญะมันยังอาศัยซึ่งกันและกันสมาธิที่สามารถที่จะทําให้เกิดขึ้นก็อาศัยพลังจิตพลังจิตก็ต้องอาศัยสมาธิซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่าอัญยมันยังอาศัยซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่ทำสมาธิ ที่ถูกต้องก็คือการสร้างจิตของเราให้เป็นหนึ่งการฝึกจิตของเราให้เป็นหนึ่งแล้วก็ทำไปในระยะยาวองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสว่าภาวิโตหูรีกโตจเจริญให้มากกระทำให้มากไม่ว่าจะที่ใดก็ตามพระองค์จะแสดงลงไปเลยว่าจเจริญให้มากกระทำให้มากไม่ว่าพราะองค์จะแนะนำบุคคลผู้ใด พระองค์ก็จะตรัสคำนี้แล้วว่าจะเริญให้มากก็ทําให้มากประดุจจว่าฝนที่ตกลงมาจากท้องฟ้าสู่ผืนแผ่นดินมันจะทยอยตกลงมาเม็ดทีละ,ล,ละเล็กละเล็กละเล็กละน้อยแต่ว่าเมื่ออาศัยการและเวลาน้ําก็เต็มสมควรแก่การพอใช้พอจ่ายเรียกว่ามีน้ําเหลือเผื่แม้ว่าน้ําฝนจะตกลงมาเล็กๆน้อยๆฉันใดก็ดี การที่เราจะฝึกจิตของเรานั้นเราไม่ต้องไปตั้งข้อสงสัยให้เราจนมากเพราะว่าการตั้งข้อสงสัยให้เรานั้นมันเป็นวิจิกิจฉามันเป็นสิ่งกลางกั้นความดีของเราที่จะไม่ให้จิตนี้มันเ้าไกลต่อไปก็ด้วยความที่ด้วยความที่จิตอันนี้ก่อความสงสัยเพราะความสงสัยอันนี้เขาเรียก,กว่านิวรณ บางคนทําไปก็พยายามที่จะไปเที่ยวถามใครต่อใครสารพัดทําอย่างนี้ดีไหมทําอย่างนั้นดีไหมเอ๊ะทาอย่างนั้นไม่ดีทําอย่างนี้ไม่ดีบางคนอย่างนี้เคยทํามาแล้วตั้งเยอะตั้งแยะก็มาบอกว่าไม่เคยเออทำมานิดหน่อยอยากจะมาลองพูดลองภูมิสารพัดอย่างนี้มันก็ไม่ได้ผลได้ประโยชน์เพราะฉะนั้น จึงไม่จำเป็นต้องไปตั้งข้อสงสัยให้แก่ตัวของตนเองเพราะว่าการที่จะเดินทางไปหรือว่าการทำสมาธินั้นมันมีข้ออยู่เพียงนิดเดียวเท่านั้นพูดกันสองสามคำเป็นอันว่าเข้าใจได้ที่ว่าพูดกันสองสามคำเข้าใจได้นั้นก็เพราะว่าทำจิตให้เป็นหนึ่งพูดเท่านี้ควรจะรู้แล้ว แล้วจิตที่จะเป็นหนึ่งจะทํายังไงถึงจะเป็นหนึ่งต้องบริกรรมบริกรรมมากๆเข้าจิตก็เป็นหนึ่งเท่านี้ก็รู้แล้วสมควรแก่การที่เราจะรู้เข้าใจแล้วถือไม่จําเป็นที่จะต้องไปว่ากันให้มากเกินไปนี่ว่ากันถึงขั้นตน้นเมื่อเวลาที่จิตของเรามันสงบลงไปแล้วเราก็ไม่ต้องใช้คําบริกรรมก็เรียกว่าจิตเกิดพลังงานขึ้นเยอะเรียกว่าก,กาลังเยอะ เพราะว่าอย่างคนที่ยังไม่ชำนาญก็ต้องเอาแบบมาสะก่อนมากลางออกไปแล้วก็เขียนตามนั่นแต่ถ้าหากว่าชำนาญแล้วเรื่องอะไรจะต้องเอาแบบมากลางหลับตาก็เขียนได้ฉันใดก็ดีความชำนาญของจิตนั่นก็เช่นเดียวกันเมื่อเกิดความชำนาญขึ้นมาแล้วเราก็ไม่ต้องไปบริกรรมแล้วเรากำหนดจิตก็ถึงที่เลย ก็เป็นอันว่าได้พลังจิตไปในตัวอันที่เรียกว่าพลังจิตนั้นน่ะคือเป็นกระแสหรือเรียกว่ากระแสจิตหรือเรียกว่าเป็นกระแสธรรมอันนี้ที่มันเกิดขึ้นจากความสงบเนี่ยมันจะต้องรวมตัวก็มันทีละเล็กละน้อยจนกระทั่งมีพลังใหญ่โตยิ่งขึ้นเมื่อมีพลังใหญ่โตยิ่งขึ้นมันก็ควบคุมกันเองที่เรียกว่า อัตโนมัติเรียกว่าอัตโนมัติมันควบคุมกันเองสติควบคุมสมาธิสมาธิควบคุมสติก็ต้องไปอย่างนี้เรียกว่าควบคุมตัวมันเองเดินเดินทางไปเองขยายตัวออกไปเองอย่างนี้เป็นต้นนี่พูดกันถึงความจริงไม่ต้องไปบัญญัติคือไม่ต้องไปบัญญัติว่าปฐมฌานตุติยฌานตติยฌานจตุยตยฌาน ไม่ต้องไปบัญญัติกันละพูดกันว่าจิตมันสงบเป็นอันว่าใช้ได้จิตมันเป็นหนึ่งเป็นอันว่าใช้ได้อย่างนี้เมื่อเราฝึกจิตของเราอยู่อย่างนี้แหละจิตอันนี้มันก็จะเกิดคือเกิดอะไรเกิดความจริงเกิดความจริงที่เรียกว่าสัมมาสมาธิหรือเรียกว่ามัตหรือเรียกว่าสัจธรรม ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วท่านก็ให้ดำเนินย้อนกลับมาถึงองค์หนึ่งเรียกว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐินั่นคือการเห็นชอบเห็นชอบนั้นเห็นอะไรเห็นอริยสัจสี่อริยสัจสีคืออะไรทุกสมุทัยนิโรธมรรคแน่มันก็ไม่อยู่ที่ตรงนี้ทีนี้อริยสัจสี่นั้นมันก็เป็นชั้นวิปัสสนา ดำเนินจิตเข้าสู่อริยสัจสีก็เรียก,กว่าดำเนินจิตเข้าสู่วิปัสสนาสเพสังขาราอานิจจติสังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยงสเพสังขาราทุกขาติสังขารทั้งหลายเป็นของไม่ใช่ตัวตนสเพธัมมานาจติสังขารทั้งหลายไม่ใช่ตัวทำทั้งหลายไม่ไม่ใช่ตัวตนสังขารไม่เที่ยงสังขารเป็นทุก ทำทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนญาณดาปัญญาญาปัสติบุคคลผู้ใดมาเห็นอัฏานิบินติทุกเคตจากนั้นผู้นั้นก็จะเกิดความเบื่อหน่ายเอสามัโควิสุทธิยานี่คือหนทางไปสู่อริยมรรคคือหนทางบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นเมื่อจะดำเนินอริยสัจหรือว่าจะดำเนินวิปัสสนาก็พูดกันไม่มาก คือการสองสามคำก็เป็นวิปัสนาแล้วคือพิจารณาให้เห็นว่าร่างกายสังขารน,นิ่มเป็นของไม่เที่ยงร่างกายสังขารน,นี้มันเป็นทุกข์ทำทั้งหลายคือสัพพวัตสดุดทั้งหลายและก็เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนเกิดขึ้นในเบื้องต้นทำข้าไปในทำกลางแตกแต่ไหลในที่สุดไม่ได้อยู่ในอำนาจของเราที่จะพึงควบคุมมันได้ มันจะต้องเป็นไปตามภาวะนั้นการที่จะไปเห็นเช่นนี้ขึ้นมาได้นั้นก็ต่อเมื่อจิตนี้ได้รับการฝึกฝนจนมีพลังมีกระแสจิตพิจารณาเห็นแจ้งกระจ่างขึ้นมาเกิดความเบื่อนหน่ายขึ้นมานี่แหละเรียกว่าเป็นหนทางแห่งวิปัสสนาที่กล่าวมาข้างต้นคือสมถะ กล่าวมาต่อมาก็คือวิปัสนามีสมถะมีวิปัสนาสองอย่างนี้เท่านั้นก็ไปถึงพระนิพพานได้โดยไม่ต้องสงสัยเราไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปเถียงไม่ต้องไปกล่าวอะไรต่ออะไรมากมายอันที่เรียกว่าน้ำท่วมท่งฝักบุ้งหลงเหลงพูดกันไปตามเลอะเละเทะเทไปตามเรื่อง เหล่านั้นมันก็ไม่ค่อยจะเกิดประโยชน์อะไรแต่ว่าสิ่งที่เกิดประโยชน์จริงๆนั้นในเมื่อเราฝึกจิตของเราเข้าที่พอฝึกจิตเข้าที่แล้วที่นี้ก็มีอย่างเดียวจเจริญให้มากระทําให้มากเรื่อยไปเหมือนกันก็เราขับรถอย่างเนี้ยพอถือพวงมาลัยพับมีถนนวิ่งไปเรื่อย ไม่ต้องไปอีนังขังข้ออะไรบางคนขับรถไปอย่างนี้พูดนอนก็พูดนี่สารพัดมันไม่จำเป็นเมื่อเราจับพวงมาลัยแล้วก็ตามทางแล้วทีนี้ข้อสำคัญที่สุดเนี่ยเราจะฝึกหัดขับได้ยังหรือว่าเรารู้จักวิธีขับพวงมาลัยจับพวงมาลัยหรือยังเรารู้จักวิธีมันหมดทุกอย่างหรือยัง หาเรารู้จักมันหมดทุกอย่างแล้วจับรถขับไปแล้วก็วิ่งไปเถิดไม่ต้องคิดว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะถึงไม่ต้องไปคิดว่ามันจะถึงหรือเปล่าแล้วไม่ต้องคิดว่ามันถูกหรือผิดต้องไปเที่ยวถามยุ่งเยิงไปเปล่าแต่ว่าเมื่อขับได้แล้วนี่ก็ตรงรีบเลยเหมือนกันกับคนที่ทําจิตอย่างนี้เมื่อกําหนดจิตเป็นสมาธิแล้วกําหนดได้ดีแล้วถูกต้องแล้ว มีพลังจิตแล้วมีกำลังจิตเกิดขึ้นแล้วเดินเลื่อยไปเดินเลื่อยไปโดยที่ไม่ต้องไปภาวะกังวลสิ่งใดทั้งสิ้นเรียกว่าพาวิโตพาหุรีกโตเจริญให้มากก็ทำให้มากาต่อไปก็สมาธิกันต่อไปอีก